สวัสดีค่ะ Hello 大家好，嚟整啊แคจี๋มั้นไหม วันนี้จะมาทำ ภาษากวางตุ้งเรียกว่าแคจี๋มั้นไหม อันนี้เป็นเส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่ เดี๋ยวเราจะมาทำคล้ายๆราดหน้า แต่ว่าเราจะมาทำมะเขือยาว มะเขือม่วงนะคะ เราจะมาทำอันนี้นะคะ เราจะไปราดกับ เราจะมาผัดเส้นก่อน ผัดเส้นแล้วทำใส่หมูสับ ผัดใส่หมูสับ แล้วเอามาราดใส่ ผัดเส้นหมี่แล้วก็เอามาราดใส่อันนี้นะคะ เอามากินนะคะ แคจี๋ 有แคจี๋啊 豬肉碎 หมูสับ มะเขือม่วง พริกแดง พริกหวานนะคะ แล้วก็มีกระเทียมสับ 蒜蓉啦、辣椒、燈籠椒嘅，切粒佢啊。首先我哋整呢個先，整米粉先啊，炒米粉先。เราจะมาผัดเส้นก่อนนะคะ ผัดเส้นก่อนจ้า ทำคล้ายๆราดหน้า แต่ว่าจะผัดสไตล์ผัดมะเขือยาวแบบราดกับเส้นหมี่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ วิธีการทำง่ายๆจ้ะ 好簡單㗎 แคจี๋มั้นไหม แคจี๋มั้นไหม 放啲油落去，ใส่น้ำมันเข้าไปผัด เราจะผัดเส้นก่อนนะคะ ใส่น้ำมันประมาณนี้ ยังไม่ต้องใส่อะไรนะคะ ยังไม่ต้องใส่อะไรจ้า 放些少油落去，落啲米粉落去，ใส่เส้นหมี่เข้าไป แล้วก็ผัด ใส่เส้นหมี่แล้วก็ผัดนะคะ 放啲米粉落去炒一炒佢，炒熟佢就得啦，ผัดให้สุกเลยนะคะ ผัดให้สุกจ้า 炒熟佢啊 ผัดให้สุกเลยจ้า เราจะใส่น้ำปลาไปนิดนึงนะคะ ใส่น้ำปลาให้มันมีรสชาตินะคะ 我就會放少少魚露落去啊，有啲味啊，佢會香啲嘅啊，放少少魚露得噶啦，เอาใส่นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ให้มันมีความหอมนะคะ ใส่ให้มีความหอมจ้า แล้วก็ผัดนะคะ ผัดเลยนะคะ เราจะผัดประมาณนี้นะคะ โอเค 係咁上下啦。ทีนี้เราก็ใส่นี้เข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาราด ผัดเส้นก่อน ผัดเส้นก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำมัน เราจะมาผัดมะเขือยาวก่อน ใส่น้ำมันเข้าไป ผัดมะเขือยาวก่อนจ้า 我哋會炒呢個แคจี๋ ใส่มะเขือยาวเข้าไปผัดจ้ะ ใช้เวลาผัดนานนิดนึงนะคะ ผัดจนกว่ามันจะสุกนะคะ เราไม่ต้องคน ไม่ต้องผัดนานนะคะ คือไม่ต้องคน ไม่ต้องคนเท่าไหร่นะคะ ปล่อยไว้อย่างนี้นะคะ ปล่อยไว้อย่างนี้นะคะ 唔使成日都兜佢㗎，放入去呢度，由得佢煎啦。 ไม่ต้องคนมากนะคะ พักไว้อย่างนี้เลยนะคะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็มาคนทีหนึ่ง พัก ทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็มาคนทีหนึ่งนะคะ โอเคจ้า พอเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งเรามาคนนะคะ มะเขือมันก็จะยุบลงไปนะคะ มะเขือมันก็จะยุบลงไปเองจ้า มันก็จะสุกเองนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ 唔使落水噶啦，由得佢煎啦。โอเค 間唔中就兜下佢，เดี๋ยวสักพักหนึ่งแล้วก็มาคนนะคะ โอเคจ้าเราจะผัดแค่นี้นะคะ แล้วตักขึ้นมาก่อนน่ะยุบไปตั้งเยอะแล้วนะคะน่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ยังไม่สุกนะคะ ยังไม่สุก เอาแค่พอเหลืองพอ ทีนี้เราก็พักขึ้นก่อน เอาตักใส่ก่อนนี้ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่น้ำมันพักไว้ก่อน ใส่น้ำมันเข้าไปพอประมาณ น้ำมันพอประมาณนะคะ ใส่พริกกระเทียมลงไป ผัด 放啲蒜蓉辣椒落去炒一炒。ใส่หมูสับลงไป ใส่หมูสับลงไปนะคะ หมูสับ ผัดหมูสับเลยจ้า ใส่พริกไทย胡椒粉 蠔油น้ำมันหอย ประมาณ1ช้อน ใส่น้ำตาล 蠔油ทอง 放豉油落去，ใส่ซีอิ๊วเข้าไป น้ำมันงานิดนึง 少少麻油 ผัดเลยจ้า ทีนี้ก็ใส่มะเขือที่เราผัดไว้นะคะ ใส่มะเขือที่เราผัดไว้ ใส่ลงไป ผัดให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะใส่น้ำเข้าไป 放嗰啲水落去啊！ใส่น้ำเข้าไปนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณนี้นะคะ 唔使咁多啊，啲水啊，少少夠啦啊。ใส่น้ำไปนิดนึง ใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึงจ้ะ มันจะได้มีสีสันนะคะ放少少老抽落去啊，有啲顏色啊。โอเค โอเค ใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึง จะได้มีสีสันนะคะ ใส่เพิ่มน้ำอีกนิดนึง เพิ่มน้ำอีกนิดนึงพอดี เดี๋ยวเราจะมาทำแป้งเปียกนะคะ 咁啊，一陣要整芡啊，啊由得佢燜啦，一陣要整芡嘅。เดี๋ยวเรามาทำแป้งเปียกรอสักพักหนึ่งก่อนนะคะ รอให้นิ่มก่อนจ้า รอให้สุกก่อนนะคะ โอเค โอเคจ้า เรามาทำแป้งเปียกนะคะ ใส่แป้งเปียกเข้าไปนิดนึงนะคะ เพิ่มความเหนียวนิดนึง放啲少少芡落去啊。เพิ่มความเหนียวนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาราดใส่กับเส้นหมี่ที่เราผัดไว้นะคะ 咁啊淋落去呢個米粉呢度，咁樣完成㗎啦。ราดลงไปในนี้นะคะ แคจี๋มั้นไหม就搞掂啦。ภาษากวางตุ้งเรียกว่าแคจี๋มั้นไหมนะคะ ขอบคุณมากๆ ที่รับชมจ้า 多謝大家收睇。แคจี๋มั้นไหม搞掂啦。